สวัสดีครับช่วงนี้มะนาวราคาแพงนะครับผมก็เลยรวบรวม5สายพันธุ์มะนาว ที่น่าปลูกมาให้นะครับก็ไป สืบค้นตามเว็บไซต์ตามงานวิจัยแล้วก็ไปโพสต์ในกลุ่มนะครับที่มี กลุ่มคนปลูกมะนาวก็ให้แต่ละคนช่วยกันโหวตนะครับว่าพันธุ์ไหนน่าปลูกบ้างมีข้อดีข้อเสียไงเปลือกบางเปลือกหนาเมล็ดเยอะเมล็ดน้อยมีความต้องการของตลาดสูงนะครับผมก็เลยรวบรวมมาให้5สายพันธุ์นี้ครับไปดูที่สายพันธุ์ที่5ครับผมยกให้แป้นพิจิตรครับ แป้นพิจิตรมีลักษณะข้อดีก็คือลูกดกลูกใหญ่น้ำเยอะเมื่อลูกแก่จัดครับดูแลง่ายไม่ต้องดูแลตลอดนะครับทนต่อโรคหลายๆชนิดแคนเกอร์โรคลาโรครากเน่าโคนเน่านะครับ ออกผลได้ตลอดทั้งปีขอแค่มีน้ำมีปุ๋ยอันนี้คือข้อดีของแป้นพิจิตรครับไปดูที่ข้อเสียของแป้นพิจิตรกันข้อเสียของแป้นพิจิตรคือน้ำไม่ค่อยหอมมากครับ เปลือกหนาเมล็ดเยอะนะครับแล้วก็ช่วงที่มะนาวออกลูกเยอะๆน่ะ แป้นพิจิตรจะเป็นลำดับท้ายๆของแม่ค้าที่นำไปขายให้กับลูกค้าต่ออีกครั้งหนึ่งคือ เป็นตัวเลือกลำดับท้ายครับ แล้วก็ความเหมาะสมล่ะครับความเหมาะสมที่จะปลูกก็คือผมมองว่าเหมาะที่จะปลูกตามบ้าน นะครับสัก 2-3 ต้นหรือว่าปลูกขายในช่วงหน้าแล้งครับก็จะทำให้มีราคาทำเงินให้กับท่านผู้ชมได้นะครับอันนี้คือแป้นพิจิตร ไปดูที่ลำดับที่4ครับลำดับที่4ผมยกให้ทูนเก้าไร้เมล็ดครับ ทูนเก้าไร้เมล็ดคือลักษณะจะเป็นใบเขียวใบใหญ่ใบหนาลูกใหญ่นะครับมันจะคล้ายๆกับพันธุ์ของส้มโอเลยนะครับไปดูที่ข้อดีครับข้อดีคือผลขนาดใหญ่นะครับแล้วก็ไร้เมล็ดก็คือทูนเก้าไร้เมล็ดนั่นแหละครับ ให้น้ำเยอะมีรสเปรี้ยวจัดนะครับโรงงานนิยม นำไปทำมะนาวขวด นั่นเองครับออกผลตลอดทั้งปีโดยเฉพาะช่วงหน้าแล้งออกเยอะเป็นพิเศษครับ ทนต่อโรคครับ แล้วก็มาดูที่ข้อเสียกันข้อเสียคือกลิ่นไม่ค่อยหอมมากครับ ไม่ได้รับความนิยมเท่ากับมะนาวพันธุ์แป้นนั่นเองครับ ดูที่ความเหมาะสมล่ะความเหมาะสมเนี่ยผมว่าปลูกไว้ทานเองที่บ้าน และว่าปลูกขายส่งตามโรงงานนะครับส่ง ให้โรงแรมร้านอาหารโต๊ะจีนก็ได้เหมือนกันครับ ลำดับที่3ครับ มะนาวแป้นสุขประเสริฐครับเป็นสายพันธุ์ที่มีการผสมระหว่างแป้นพิจิตรกับแม่ลูกดกนะครับลักษณะดอกจะมีสีม่วงของอาจารย์วังสุขประเสริฐครับข้อดีคือลูกดกน้ำเยอะ เมล็ดน้อยครับ เปลือกบางมีกลิ่นหอม หอมกลางๆนะครับดูแลง่ายทนต่อโรคแต่แอบบอกไว้นะว่าผมชอบพันธุ์นี้ที่สุดเลยนะครับข้อเสียครับข้อเสียตลาดยังไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่ครับคนปลูกน้อยเมื่อเทียบกับสายพันธุ์อื่นๆนะครับในเมื่อคนปลูกน้อยมันก็ส่งออกตลาดน้อยคนก็เลยรู้จักพันธุ์สุขประเสริฐอย่างน้อยกว่าพันธุ์อื่นๆครับ ความเหมาะสมล่ะครับความเหมาะสมคือปลูกการค้าปลูกไว้ทานเองหรือว่าปลูกเพื่อขายกิ่งตอนครับ มือใหม่ก็ปลูกได้เหมือนกันครับ มาดูที่ลำดับที่2นั่นคือแป้นลำไพครับลักษณะข้อดีของแป้นลำไพ ลูกดกเปลือกบางผิวเกลี้ยงครับ เมล็ดน้อยบางลูกไร้เมล็ด น้ำหอมที่สุดในบรรดาของมะนาวพันธุ์อื่นๆเลยนะครับแล้วก็ราคาดีน้ำเยอะ ตลาดต้องการสูงครับ เป็นที่นิยมของผู้บริโภคเป็นอย่างมากก็คือแป้นลำไพไปดูที่ข้อเสียของแป้นลำไพก่อน ข้อเสียคือต้องดูแลมากกว่าสายพันธุ์อื่นๆนะครับไม่ทนต่อโรคหลายๆชนิดแคนเกอร์รากเน่าโคนเน่าสำคัญเลยครับ แล้วก็อาจจะต้องใช้สารเคมีเยอะมากเป็นพิเศษมากกว่าพันธุ์อื่นๆนะครับที่ใช้คำว่ามากกว่าพันธุ์อื่นแสดงว่าพันธุ์อื่นก็อาจจะต้องใช้เหมือนกันนะครับ ความเหมาะสมผมว่าเหมาะสมกับเกษตรกรที่ทำเป็นอาชีพหลักซะมากกว่าเพราะจะได้มีคนดูแลมากต้องดูแลเป็นพิเศษก็คือแป้นลำไพนี่แหละแต่ว่ามือใหม่อาจจะทำได้ยากนะครับอันนี้คือให้ไว้พิจารณาไปดูลำดับที่1ที่ผมให้มาก็คือแป้นพวงบ้านแพ้วครับแป้นพวงบ้านแพ้วเป็นสายพันธุ์พื้นบ้านนะครับบวกกับผสมกับแป้นลำไพนะครับก็เลยได้ความแข็งแรงทนต่อโรคเนี่ยมาจากสายพันธุ์พื้นบ้านแล้วก็ได้คุณสมบัติข้อดีเปลือกบางน้ำหอมจากแป้นลำไพนั่นเอง มาดูที่ข้อดีก่อนข้อดีคือลูกดกเปลือกบางแล้วก็เมล็ดน้อยเห็นไหมครับน้ำเยอะกลิ่นหอม เหมือนแป้นลำไผ่แต่ว่าน้อยกว่าแป้นลำไผ่นะครับไม่เท่ากับแป้นลำไผ่นะฮะ และเป็นที่นิยมของตลาดสูงครับ ทำไมถึงเป็นที่นิยมของตลาดสูงก็เพราะว่าแป้นพวงบ้านแพ้วนะมันอยู่ใกล้กับกรุงเทพมันอยู่ใกล้กับจุดที่จะส่ง ผลไม้จุดที่ส่งสินค้าออกไปสู่ทุกๆภาคแป้นพวงบ้านแพ้วเขาก็เลยเป็นที่ต้องการสูงเพราะว่าเขา ขนจากบ้านแพ้วไปที่ตลาดใหญ่แล้วก็กระจายสู่ทุกๆภาคของประเทศนี่แหละทำให้แป้นพวงบ้านแพ้วถึงได้รับความนิยมมากในช่วงนี้ครับ แล้วก็ข้อเสียเนี่ยผมยังไม่เห็นนะ แต่ว่าความเหมาะสมเนี่ยผมว่าเหมาะสมกับปลูกทานเองที่บ้านปลูกเพื่อการค้านะครับ เพราะว่ามีความต้องการของตลาดที่สูงอยู่แล้วนะครับนี่คือแป้นพวงบ้านแพ้ว แล้วก็ยังมีสายพันธุ์อื่นๆที่ผมยังไม่ได้พูดถึงนะก็จะมีแป้นพวงแป้นเพชรแป้นดกพิเศษเมืองกาญโคตรดกเมืองกาญอะไรประมาณนี้นะครับผมก็อันนั้นผมข้อมูลผมยังไม่แน่นผมก็เลยไม่ได้เอามาพูดถึงแต่ว่า เขาพูดถึงเยอะในกลุ่มนะครับผมก็เลยนำมาให้ ท่านผู้ชมนะครับประกอบการพิจารณาตัดสินใจว่าตัวเองจะไป ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมตัวไหนแล้วก็จะปลูกตัวไหนต่อนั่นเองนะครับอันนี้ผมให้ไว้พิจารณาเฉยๆผมไม่ได้ชี้นำว่าคุณควรปลูกพันธุ์ไหนคุณต้องเลือกว่า คุณเหมาะสมกับพันธุ์ไหนซะมากกว่ามีเวลาดูแลน้อยมีเวลาดูแลมากประมาณนี้ผม วันนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้ครับก็พิจารณากันเองนะครับสวัสดีครับ